You and I must make a pact.
มองในแง่ของความเป็นศิลปิน ไมเคิล แจ็คสัน ถือว่าเป็นสุดยอดอัจฉริยะของผู้คนในสาขานี้ ทั้งความสามารถในการร้อง การเต้น และการ entertain คนดู ทุกการแสดงในคอนเสิร์ตของเขา คือที่สุดของความบันเทิงที่มอบให้กับคนดู เท่าที่ศิลปินคนหนึ่งบนโลกนี้จะทำได้แล้ว แต่ถ้ามองในแง่ของการใช้ชีวิต ไมเคิลถือว่าเป็นคนที่ทำให้ชีวิตตัวเองเละเทะได้มากที่สุดอีกเช่นกัน ในช่วงที่เขายังมีชีวิตอยู่ มันมีแต่เรื่องฉาวโฉ่ที่ถาโถมเข้าใส่ไม่เว้นแต่ละวัน ทั้งเรื่องราวของการใช้ชีวิตที่สุด extreme เรื่องการใช้ยา เรื่องเล่าลือ เรื่องการล่วงละเมิดเด็ก การใช้จ่ายเงินเกินตัวจนเป็นหนี้เป็นสิน การเสพติดศัลยกรรมจนใบหน้าเละเทะ แอดยังงงว่าไมเคิลตอนหนุ่มๆ ที่เป็นแอฟริกันอเมริกันแท้ๆ มันไม่หล่อไม่เท่ตรงไหน ทำไมต้องไปทำศัลยกรรมจนกลายเป็นตัวประหลาดแบบนั้น และสิ่งที่เขาโดนโจมตีมากที่สุด นั่นคือข้อหาการที่ไม่รัก ไม่ภูมิใจในเผ่าพันธุ์และสีผิวของตัวเอง จากชายผิวดำดั้งเดิม ก็ไปกัดสีผิวซะขาวเป็นหยวกกล้วย ซึ่งมองยังไงมันก็ไม่เข้าท่าเอาซะเลย แต่ก็มีคนมาแก้ต่างว่าที่ไมเคิลต้องไปกัดสีผิว ไม่ใช่เพราะเขาอยากเป็นคนผิวขาว เพราะมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่เขาทำเพราะเขาเป็นโรค นั่นคือโรคด่างขาว โรคด่างขาว หรือโรควิทิลิโก เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของสีผิว โดยมีการทำลายเซลล์เม็ดสีทำให้เห็นเป็นรอยด่างสีขาว เป็นดวงดวงตามร่างกาย มันไม่ใช่โรคติดต่อ แต่อาจมีเรื่องกรรมพันธุ์เข้ามาเกี่ยวข้อง มันไม่มีทางรักษาและสามารถลุกลามไปได้เรื่อยๆ ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นกับคนผิวดำจะเกิดรอยกระดำกระด่างที่เห็นได้ชัดจนน่าเกลียดมากๆ กลายเป็นอุปสรรคที่หนักหนาสำหรับคนที่ต้องอยู่ท่ามกลางแสงไฟอย่างเขา การจะไปย้อมสีด่างขาวให้กลับเป็นสีดำมันยากกว่าการไปกัดผิวดำให้กลายเป็นสีขาวมาก เขาจึงเลือกใช้วิธีหลัง นำมาซึ่งความฉาวโฉ่ที่กลายเป็นข้อถกเถียงเกี่ยวกับสีผิวของเขาอย่างกว้างขวาง ประเด็นเรื่องโรคด่างขาวนี่แอดว่าเป็นทฤษฎีที่น่าเชื่อถือที่สุด ไม่มีคนผิวดำที่สติดีๆคนไหน ที่อยากจะไปย้อมผิวตัวเองให้กลายเป็นสีขาวแน่ๆ ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นให้ต้องทำ แต่ไม่ว่าเรื่องราวชีวิตของเขาจะน่าเศร้า น่าขบขัน หรือน่าหมั่นไส้อะไรก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่ใครไม่ว่าจะรักหรือชัง ต่างก็ไม่มีทางปฏิเสธได้ ถึงความเป็นศิลปินอัจฉริยะของเขา ที่ได้สร้างสรรค์งานเพลง และเรื่องราวต่างๆในระดับตำนานที่ได้ฝากไว้บนโลกใบนี้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเต้นท่ามูนวอล์กท่าลูบเป้า หรือท่าเต้นแบบต้านแรงโน้มถ่วงที่น่าตื่นตาตื่นใจ และวันนี้เราจะไปตามติดชีวิตของเขากันครับ ไมเคิล โจเซฟ แจ็คสัน นักร้อง นักแต่งเพลง และนักเต้นชาวอเมริกัน ผู้ได้ฉายาว่า King of Pop และได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งวัฒนธรรมของศตวรรษที่ 20 จากการที่เขาสร้างสรรค์ผลงานเพลงดังๆ มายาวนานกว่า 4 ทศวรรษ เรื่องราวชีวิตของเขาเป็นทั้งข่าวบันเทิงให้คนซุบซิบกันสนุกปาก เป็นอุทาหรณ์และเป็นทั้งแรงบันดาลใจให้กับเหล่าศิลปินทั่วโลก และเขาได้รับการบันทึกไว้ว่าเป็นศิลปินเดี่ยวที่ได้รับรางวัลด้านเพลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เขาเกิดเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม ปี 1958 ที่เมืองแกรี รัฐอินเดียนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ในครอบครัวที่มีคุณพ่อเป็นอดีตนักมวย และเป็นมือกีตาร์สมัครเล่น ส่วนคุณแม่เป็นนักเปียโนและนักเป่าคลาริเนต เขาเป็นลูกชายคนที่ 8 ในบรรดาพี่น้องชายหญิงทั้งหมด 10 คน โดยพี่น้องของเขาที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงด้วย ก็มีอย่างเช่นเจเน็ตและลาโทยาแจ็คสัน เขาและเหล่าพี่น้องเติบโตขึ้นมาท่ามกลางการเลี้ยงดูที่โหดร้ายจากผู้เป็นพ่อ โดยเฉพาะตัวของเขาเองที่ถูกพ่อตั้งฉายาว่าเป็นไอ้จมูกโต และถูกบีบคั้นความรู้สึกตลอดมา ในปี 1964 ขณะที่เขาอายุได้ 6 ขวบ พ่อของเขาได้ก่อตั้งวงดนตรีสำหรับลูกๆ ซึ่งต่อมาจะกลายเป็นวงดนตรีเด็กที่ชื่อ The Jackson 5 ซึ่งมีเพลงดังอย่าง I'll Be There ในปี 1970 นั่นเอง
You and I must make a pact.
แต่กว่าจะได้มาซึ่งความสำเร็จและความมีชื่อเสียงที่โด่งดัง พวกเขาทั้งห้าต่างก็ถูกเคี่ยวเข็ญจากการฝึกที่สุดโหดร้ายจากผู้เป็นพ่อ ทุกครั้งที่มีการซ้อมดนตรี พ่อของพวกเขาจะมานั่งอยู่บนเก้าอี้ตรงหน้า พร้อมกับเข็มขัดเส้นใหญ่ในมือที่พร้อมจะฟาดใส่อย่างไม่ยั้งสำหรับลูกคนไหนก็ตามที่เล่นผิด เรียกว่าบนเส้นทางความสำเร็จของพวกเขา แทบไม่มีช่วงเวลาไหนเลย ที่จะไม่เปื้อนไปด้วยความเจ็บปวดและหยดน้ำตา ไมเคิลโลดแล่นอยู่บนเวที ในฐานะนักร้องนำของ The Jackson 5 ตั้งแต่ปี 1964 จนถึงปี 1989 เมื่อตัวเขาและสมาชิกในวงคนอื่นๆ ได้ไปออกอัลบั้มเดี่ยวของตัวเอง และประสบความสำเร็จอย่างสูง ผลงานในชุดต่อมาในนามของ The Jackson 5 จึงไม่ประสบความสำเร็จอีก ต้องแยกย้ายกันไปในปี 1973 โดยในส่วนของไมเคิลนั้นได้ออกอัลบั้มเดี่ยวตั้งแต่ปี 1971 ในตอนที่เขาอายุได้ 13 ปี กับอัลบั้ม Got to Be There และเขายังได้ออกอัลบั้มเดี่ยวต่อจากนั้นอีกหลายๆอัลบั้ม ก่อนที่จะโด่งดังสุดๆ กับอัลบั้มเดี่ยวชุดที่ 6 Thriller ในปี 1982 โดยอัลบั้มชุดนี้ได้ถูกบันทึกไว้ว่า เป็นอัลบั้มที่ติดชาร์ตของบิลบอร์ดเป็นเวลาถึง 37 สัปดาห์ ในฐานะของอัลบั้มอันดับหนึ่ง และมันยังกลายเป็นอัลบั้มเพลงที่ขายดีที่สุดตลอดกาล คือมันขายได้ถึง 70 ล้านก๊อปปี้ทั่วโลกเลยทีเดียว โดยในอัลบั้มชุดนี้มีเพลงที่ฮิตติดหูของผู้ฟังทั่วโลกหลายเพลง เช่น Billie Jean Beat It และ Thriller เป็นต้น ไม่เพียงแต่เพลงเท่านั้นที่ดัง ทั้งมิวสิกวิดีโอและท่าเต้นที่เขาคิดค้นขึ้นมา ก็ได้กลายเป็นกระแสที่น่าตื่นตาตื่นใจไปทั่วโลก กับท่าเต้นแบบซอมบี้ในเพลง Thriller และท่าเต้นถอยหลังแบบมูนวอล์กจากเพลง Billie Jean ซึ่งมันได้กลายเป็นเพลงจากศิลปินผิวดำคนแรกที่ได้ฉายทางช่อง MTV และทำให้ช่องทีวีช่องนี้กลายเป็นช่องที่ดังไปในทันที จากที่ก่อนหน้านี้เป็นได้แค่ช่องโนเนม และด้วยความสำเร็จของอัลบั้ม Thriller ทำให้เขาโด่งดังไปทั่วโลกในทันที และได้รับฉายา King of Pop นับตั้งแต่วันนั้น ในปี 1983 เขาก็ได้เริ่มเป็น partner กับเป๊ปซี่ด้วยการเล่นหนังโฆษณาให้กับแบรนด์ กับค่าตัวที่สูงถึง 5 ล้านเหรียญ ในชื่อตอนว่า New Generation โดยได้ดัดแปลงเพลง Billie Jean ให้กลายมาเป็นเพลงของเป๊ปซี่นั่นเอง แต่โฆษณาชิ้นต่อมาของเป๊ปซี่กลับสร้างความเจ็บปวดและรอยแผลให้กับเขาอย่างแสนสาหัส เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นขณะถ่ายทำประกายไฟจากเอฟเฟกต์ทำให้ทรงผมของเขาเกิดไฟลุก และทำให้หนังศีรษะของเขาถูกไฟไหม้ลึกจนถึงระดับ 2 จากที่แอดเคยอ่านมา นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขากลายเป็นคนติดยาในเวลาต่อมา เพราะเขาต้องกินมันเพื่อระงับความเจ็บปวดบนหนังศีรษะนั่นเอง ในปี 1985 เขาได้ร่วมกับไลโอเนล ริชชี่และเพื่อนศิลปินทั้งวงการ ออกซิงเกิล We Are the World เพื่อหาทุนช่วยเหลือผู้ยากไร้ในแอฟริกา ซึ่งมันสามารถระดมทุนได้ถึง 63 ล้านเหรียญเลยทีเดียว หลังจากที่ห่างหายจากการออกอัลบั้มใหม่ถึง 5 ปี นับจากอัลบั้ม Thriller ในปี 1982 เขาก็ได้ออกอัลบั้มเดี่ยวชุดที่ 7 Bad ในปี 1987 ซึ่งมันได้ชื่อว่าเป็นอัลบั้มที่ผู้คนรอคอยและคาดหวังที่สุดในประวัติศาสตร์ ว่ามันจะต้องออกมาดีและมียอดขายถล่มทลายมากกว่าอัลบั้ม Thriller ที่มียอดขาย 70 ล้านก๊อปปี้ น่าเสียดายที่แม้มันจะได้ชื่อว่าเป็นอัลบั้มเพลงที่ขายดีชุดหนึ่งของโลก แต่เมื่อเทียบกับ Thriller แล้วกลับถือว่าน่าผิดหวังสุดๆ เพราะมันมียอดขายเพียง 35 ล้านก๊อปปี้ทั่วโลกเท่านั้น เทียบไม่ได้เลยกับอัลบั้ม Thriller ที่มียอดขายถึง 70 ล้านก๊อปปี้ แม้ว่ามันจะมีเพลงฮิตอย่าง Bad และ Smooth Criminal ที่มีท่าเต้นน่าตื่นตาตื่นใจ อย่างท่ายืนเอียงต้านแรงโน้มถ่วงโลกก็ตาม นี่ถือเป็นช่วงขาลงของไมเคิลเมื่อเทียบกับความสำเร็จของอัลบั้ม Thriller อาจเป็นเพราะ Thriller ได้สร้างมาตรฐานไว้สูงเกินไป เกินกว่าที่ใครจะทำลายสถิติลงได้ แม้แต่ตัวเขาเองก็ตาม อัลบั้มชุดที่ 8 Dangerous 1991 ก็ประสบชะตากรรมเดียวกับ Bad เพราะแม้มันจะขายได้ถึง 32 ล้านก๊อปปี้ทั่วโลก แต่ก็ถือว่าเล็กกระจ้อยร่อย เมื่อเทียบกับ 70 ล้านก๊อปปี้ที่อัลบั้ม Thriller ขายได้ และ Dangerous World Tour ที่เขาตระเวนเล่นคอนเสิร์ตไปทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยด้วย ก็ได้รับการบันทึกไว้ว่าเป็น World Tour ที่ทำรายได้สูงสุดณช่วงเวลานั้น คือมันทำรายได้ไปกว่า 100 ล้านเหรียญเลยทีเดียว ในอัลบั้มชุดนี้มีเพลงดังๆดีๆมากมายที่จะออกไปแนวๆเพื่อชีวิต เพราะมันพูดถึงความยากจน ความอดอยาก การเหยียดผิว เหยียดเชื้อชาติ และการทำลายล้างโลกของมนุษย์ ผ่านบทเพลงอย่าง Heal the World Black or White Dangerous และ Will You Be There ซึ่งเป็นเพลงที่ใช้ประกอบหนังเรื่อง Free Willy ด้วย
Hold me like the river Jordan. Dangerous. Heal the world, make it a better place.
อัลบั้มชุดที่ 9 History Past Present and Future Book I 1995 ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำช่วงขาลงของเขาให้หนักยิ่งขึ้น อาจเป็นเพราะช่วงนั้นข่าวฉาวมากมายของเขาไม่ว่าจะเป็นการถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดเด็ก ปัญหาการใช้จ่ายเกินตัว ศัลยกรรมจนหน้าพัง และการเปลี่ยนสีผิวเป็นผิวขาว อีกทั้งยังมีเรื่องราวกระทบกระทั่งกับสื่ออยู่เสมอ เขาจึงถูกโจมตีรายวันจนเละเทะ จึงทำให้อัลบั้มชุดนี้ของเขากลายเป็นอัลบั้มที่มียอดขายแย่สุดๆ มันถูกขายไปได้เพียง 20 ล้านก๊อปปี้เท่านั้น ทั้งๆที่ในอัลบั้มชุดนี้มีเพลงดีๆอย่าง Earth Song They Don't Care About Us และ You Are Not Alone ที่มีเนื้อหากระชากใจมาก แอดคิดว่าปัญหาที่ทำให้อัลบั้มชุดนี้ไม่เป็นที่ต้อนรับของแฟนเพลง อาจเป็นเพราะภาพลักษณ์ของเขาที่เปลี่ยนจากชายผิวดำมาเป็นผู้ชายที่ผิวขาวจั๊วอย่างเห็นได้ชัดๆ แถมยังมาในผมทรงบ๊อบแสกกลางตามสมัยนิยมของชายผิวขาว ไม่ใช่ผมทรงแอฟโฟรหรือหยิกย้อยติดหนังหัว ในแบบที่ชายผิวดำคนหนึ่งพึงจะเป็น หนำซ้ำยังไปเสริมจมูกและส่วนต่างๆของหน้าตาจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม มันจึงกลายเป็นความล้มเหลวอย่างที่เห็น
You are not alone. All I wanna say is that they don't really care about us.
เขาได้ปล่อยอัลบั้มเพลงรีมิกซ์ Blood on the Dance Floor History in the Mix ในปี 1997 แม้มันจะได้ชื่อว่าเป็นอัลบั้มเพลงรีมิกซ์ที่มียอดขายสูงสุดตลอดกาล แต่มันก็เป็นอัลบั้มของไมเคิล แจ็คสันที่มียอดขายเพียง 6 ล้านก๊อปปี้เท่านั้น อัลบั้มชุดสุดท้ายในชีวิต Invincible ได้ถูกปล่อยออกมาในปี 2001 มันมียอดขายทั่วโลกทั้งหมด 8 ล้านก๊อปปี้ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไปในเดือนมิถุนายนปี 2009 แม้จะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ชื่อและเพลงของเขาก็ยังคงทำเงินทำทองให้กับคนที่อยู่ข้างหลังต่อไป ในเดือนมีนาคมปี 2010 Sony Music ได้เซ็นสัญญาเพื่อซื้อลิขสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายเพลงทั้งหมดของเขา เป็นจำนวนเงินที่สูงถึง 250 ล้านเหรียญ และได้ต่อสัญญารอบที่ 2 ไปเมื่อปี 2017 ที่ผ่านมา หลังจากที่เขาเสียชีวิตได้ไม่นาน ก็ได้มีการออกอัลบั้ม This Is It ซึ่งเป็นอัลบั้มซาวด์แทร็กของภาพยนตร์สารคดีในชื่อเดียวกัน ซึ่งเป็นการเผยให้เห็นถึงภาพเบื้องหลังของการซ้อมร้องซ้อมเต้น เพื่อเตรียมตัวในการขึ้นคอนเสิร์ต This Is It ที่ต้องยกเลิกไปเพราะการเสียชีวิตของเขา ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม ปี 2009 มันทำรายได้ทั่วโลกไป 261 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 60 ล้านเหรียญ แม้เขาจะจากไปนานกว่า 10 ปี แต่สินทรัพย์ของเขาที่ดูแลโดยแจ็คสันเอสเตทที่มีเงื่อนไขระบุไว้ว่าให้มอบทรัพย์สินให้กับลูกๆของเขา 40% ให้แคทเธอรีนแม่ของเขา 40% และอีก 20% มอบให้กับองค์กรการกุศลต่างๆ ที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็ก โดยสินทรัพย์ในกองทุนของเขาได้ถูกประเมินไว้ในปี 2022 ว่ามีมูลค่าทั้งหมดกว่า 500 ล้านเหรียญ และจะมีรายรับไปตลอดจากลิขสิทธิ์เพลงของเขาอีกปีละ 100 ล้านเหรียญ นอกจากผลงานเพลงแล้ว เขายังมีผลงานทางด้านภาพยนตร์กว่า 9 เรื่อง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นหนังในแนว musical และมันมักจะเป็นหนังที่ไม่ได้มีทุนสร้างสูงอะไรนัก จบจากเรื่องผลงานเพลงไปแล้ว ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของเขามั่ง โดยเฉพาะข่าวลือข่าวร้ายที่นอกจากจะถูกกล่าวหาว่าเป็นวัวลืมตีน เป็นคนดำที่อยากเป็นคนขาวแล้ว ยังมีข้อกล่าวหาอีกต่างๆ นานาที่ถาโถมเข้าใส่เขา เช่น ถูกกล่าวหาว่านอนในแคปซูลออกซิเจนเพื่อชะลอความแก่ ถูกใส่ไฟว่าฉีดฮอร์โมนเพศหญิง เพื่อที่เสียงร้องของเขาจะได้สูงอยู่เสมอ และเพื่อไม่ให้มีหนวดเคราตามแบบฉบับของผู้ชาย ถูกกล่าวหาว่าไปทำศัลยกรรมตามาจนตาเสียศูนย์ ซึ่งข้อกล่าวหาทั้งหมดถูกผู้จัดการของไมเคิลออกมาปฏิเสธทั้งหมด ในปี 1988 เขาได้ซื้อที่ดินขนาด 2,700 เอเคอร์ หรือเกือบ 11 ตารางกิโลเมตร ในรัฐแคลิฟอร์เนีย เพื่อสร้างอาณาจักรแห่งความฝันของเขาที่ชื่อเนเวอร์แลนด์ มันมีทั้งชิงช้าสวรรค์ ม้าหมุน โรงหนัง รวมถึงสวนสัตว์ อีกทั้งยังมีรปภ.กว่า 40 นาย คอยลาดตระเวนอยู่ตลอดเวลา และอาณาจักรเนเวอร์แลนด์นี่เองที่กลายเป็นต้นเหตุแห่งหนี้สินนับหลายร้อยล้านเหรียญ เพราะค่าใช้จ่ายที่เขาสุรุ่ยสุร่ายไปกับความฝันที่แสนแพงแห่งนี้ ในเดือนสิงหาคม ปี 1993 เขาถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดต่อเด็กผู้ชาย ทำให้ตำรวจบุกเข้าค้นที่พักของเขาในทันที และได้พบกับหนังสือศิลปะที่เต็มไปด้วยรูปของเด็กผู้ชายเปลือยกาย ในลักษณะท่าทางต่างๆ แต่ไมเคิลปฏิเสธว่านี่ไม่ใช่หนังสือของเขา คงมีใครสักคนเอาไปวางไว้ และเขาไม่เคยเปิดอ่านมันเลย เรื่องราวจบลงตรงที่มีการตกลงยอมความกันนอกศาล โดยที่ไมเคิลต้องจ่ายเงินให้กับพ่อของเด็กเป็นจำนวนเงินกว่า 23 ล้านเหรียญ ไม่ว่าเขาจะจ่ายเงินเพื่อให้เรื่องราวมันจบๆไป ทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำ หรือเพราะเขาได้ทำมันจริงๆ แต่เรื่องราวในครั้งนี้ก็ได้สร้างรอยด่างพร้อยให้กับเขาครั้งใหญ่ นำมาซึ่งความตกต่ำในอาชีพในเวลาต่อมา ผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ยิ่งทำให้เขาเครียดและติดยาแก้ปวดมากขึ้น หลังจากที่ต้องใช้มันมาตลอดตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ในขณะที่ถ่ายทำโฆษณาเมื่อหลายปีก่อน และด้วยความกดดันจึงทำให้เขาต้องยกเลิกคอนเสิร์ต Dangerous World Tour ที่เหลือทั้งหมด และเขาก็ถูกเป๊ปซี่ยกเลิกสัญญาที่มีมาอย่างยาวนานลง แต่เรื่องราวอื้อฉาวทางเพศของเขาไม่ได้จบลงแค่เรื่องเดียว หลายปีให้หลังก็เกิดเรื่องราวที่ซ้ำแบบเดิม เมื่อเขาได้ถ่ายทำสารคดี Living with Michael Jackson ในปี 2003 ที่เป็นปัญหาก็เพราะว่าในสารคดีที่ว่านั้นมีภาพของเขาจับไม้จับมือกับเด็กชายอายุ 12 ปี ซึ่งเขามองว่ามันไม่เห็นจะเป็นเรื่องที่ผิดอะไร ที่เขาจะแบ่งปันที่นอนร่วมกับเด็กชายที่ยังเป็นผู้เยาว์ มันเป็นเพียงแค่การแบ่งปันระหว่างเพื่อนต่างวัย ไม่ได้มีนัยยะทางเพศอะไรเลย แม้ไม่มีข้อมูลว่าเขาถูกดำเนินคดีในครั้งที่สองหรือไม่ แต่มันก็เป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าเขาช่างไม่รู้สี่รู้แปดอะไรเลย ตัวเองถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นพวกใคร่เด็ก แล้วยังจะเอาเด็กผู้ชายมาถ่ายสารคดีร่วม ถ้าจะโดนอีกสัก 23 ล้าน ก็คงจะไม่น่าสงสารอะไรเลย อยู่ดีไม่ว่าดี ยังไม่จบแค่นั้น มันยังมีครั้งที่ 3 สำหรับเรื่องราวอื้อฉาวข่าวโลกีที่เกี่ยวข้องกับเด็กของเขา เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม ปี 2003 ว่าเขาได้ลวนลามผู้เยาว์ถึง 7 กรรม 7 วาระ และยังโดนข้อหามอมเหล้าเด็กอีก 2 กระทง เขาให้การปฏิเสธและถูกนำตัวขึ้นพิจารณาคดีต่อหน้าลูกขุนทำให้เขาเกิดความเครียดอย่างหนัก ส่งผลให้สุขภาพของเขาทรุดโทรมลง เพราะถ้าถูกตัดสินว่าผิด เขาอาจต้องถูกจำคุกถึง 20 ปีเลยทีเดียว โชคดีที่เขาถูกศาลตัดสินว่าไม่ได้มีความผิดตามข้อกล่าวหา และถูกปล่อยตัวในท้ายที่สุด เขารู้สึกเฟลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก จึงได้ทำการเก็บตัวอยู่อย่างสันโดษ และบินหนีไปอยู่ไกลถึงบาเรน เพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวายทั้งปวง ในเดือนธันวาคมปี 2009 FBI ก็ได้ปล่อยหลักฐานสำคัญเกี่ยวกับคดีความของไมเคิลทั้งที่เกิดขึ้นในปี 1993 และในปี 2005 ว่าไมเคิลไม่ได้มีความผิดตามข้อกล่าวหาใดๆเลย หมดสิ้นมลทินที่ติดตัวเขามานานกว่า 16 ปีอย่างสิ้นเชิง ด้วยการใช้จ่ายอย่างไม่บรรยะบรรยังทำให้เขาเกิดวิกฤตทางการเงินอย่างสุดๆ ต้องปิดบ้านในเนเธอร์แลนด์บางส่วนเพื่อลดค่าใช้จ่าย หนักจนถึงขั้นที่ว่าไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานกว่า 30 คน ซึ่งเป็นจำนวนเงินแค่ 300,000 เหรียญเท่านั้น และเขายังคิดจะนำของที่ระลึกส่วนตัวออกประมูลเพื่อหาเงินใช้หนี้ แต่ก็ล้มเลิกความคิดไป เมื่อเขาได้รับข้อตกลงในการเปิดคอนเสิร์ตที่ลอนดอนที่มีมูลค่ากว่า 300 ล้านเหรียญ เดือนมีนาคมปี 2009 ท่ามกลางความวิกฤตทางด้านสุขภาพและการเงิน เขาได้ประกาศต่อสาธารณะว่าเขาจะกลับมาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอย่างเป็นทางการครั้งแรก หลังจากคอนเสิร์ตครั้งสุดท้าย History World Tour เมื่อปี 1997 มันจะเป็นทั้งการ comeback และการส่งท้ายที่ยิ่งใหญ่ เพราะตั๋วคอนเสิร์ตกว่าล้านใบถูกขายหมดเกลี้ยงภายในไม่ถึง 2 ชั่วโมง โชคร้ายที่เขาไม่อาจอยู่ได้จนถึงวันนั้น ไมเคิล แจ็คสันได้เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลวจากการใช้ยาเกินขนาด ในวันที่ 25 มิถุนายน ปี 2009 เพียงไม่กี่อาทิตย์ก่อนที่คอนเสิร์ตแรกในลอนดอนจะเริ่มขึ้น ข่าวคราวการเสียชีวิตของเขาแพร่ออกไปในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว ผู้คนต่างพากันค้นหาเรื่องราวของเขาจนเน็ตล่ม สถานีโทรทัศน์ต่างๆทั่วโลกต่างพากันตัดเข้าข่าวของเขาอย่างพร้อมเพรียงและต่อเนื่อง งานไว้อาลัยของเขาถูกจัดขึ้นในวันที่ 7 กรกฎาคม ปี 2009 ในลอสแองเจลิส การถ่ายทอดสดงานพิธีของเขา นับได้ว่าเป็นงานไว้อาลัยที่มีผู้ชมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการโทรทัศน์ และมีผู้ชมจากทั่วโลกกว่า 3,000 ล้านคน ร่างของเขาถูกฝังในวันที่ 3 กันยายน ปี 2009 ปิดตำนานความยิ่งใหญ่ของ King of Pop ไปตลอดกาล แม้จะมีข้อครหาในเรื่องการชอบเด็กผู้ชาย แต่ไมเคิลก็ได้ผ่านการแต่งงานมาแล้ว2 ครั้ง ครั้งแรกกับลิซ่ามารีเพรสลีย์ในปี 1994 ก่อนที่จะหย่าขาดจากกันในปี 1996 ทั้งคู่ไม่มีบุตรด้วยกัน ครั้งที่ 2 แต่งกับเดบบี้โรตั้งแต่ปี 1996 จนถึงปี 1999 พวกเขามีลูกด้วยกัน2คน คือไมเคิลโจเซฟ แจ็คสันจูเนียร์กับแพริส แจ็คสัน ซึ่งเป็นทั้งนางแบบ นักร้อง นักแสดง และนักดนตรีในปัจจุบัน เขาได้เซอร์ไพรส์แฟนเพลงอีกครั้ง ด้วยการประกาศว่าเขาได้ให้กำเนิดลูกชายคนที่ 3 พรินซ์ไมเคิลแจ็คกับแม่ที่ไม่รู้ว่าเป็นใคร และยังคงเป็นปริศนามาจนถึงปัจจุบัน ไมเคิลแจ็คสันเป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่แห่งศตวรรษที่สร้างสรรค์งานเพลงดีๆไว้มากมาย ชื่อของเขาจะถูกกล่าวขานไปอีกนานเท่านาน ไมเคิลแจ็คสัน